ครับเริ่มประเดิมนะครับคลิปแรกของปี 2567 อันนี้ต้องบอกว่าประเดิมงานแรกของปีเนี่ยนะฮะวันนี้เพจก้าวไกลวันนี้โกหกอะไรเนี่ยเขาบอกว่าแหม Operation นะครับปฏิบัติการสำคัญนั่นก็คือต้องทำให้นะครับคุณรักชนกพ้นจากสสให้จงได้อันนี้เขาบอกไว้ตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคมแล้วนะครับเรียกว่าส่งท้ายปีเก่ากันเลยนะเขาโพสต์แบบนี้จริงๆก็ไม่ได้บอกว่าจะมา เอาเป็นเอาตายกับไอซ์รัชนกนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าเป็นเป้าหมายนะครับเนี่ยที่จะทำในปีต่อไปแล้วก็บอกว่าจะสอย3 สส เนี่ยให้ของพรรคก้าวไกลเนี่ยให้พ้นจากตำแหน่งให้ได้นี่ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีรักชนกศรีนอกอยู่ด้วยแหมแต่เขาไม่บอกนะว่าอีก2คนเนี่ยใครแต่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมคงรู้แหละครับว่าสสพรรคก้าวไกลนะไปดูชื่อเอาแล้วกันคนไหนที่โดนคดี 112 อยู่นั่นแหละก็น่าจะเป็นเนี่ย3คนนั้นแหละนะครับเนี่ยอ่ะแอดมินเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเนี่ยเขาบอกว่าทุกคนคะหนูจะกำหนดทิศทางทำเพจปีหน้านะคะ อันนี้ก็เปิดศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์24 ชั่วโมงนะครับเนี่ยตีแผ่คำโกหกหลอกลวงทุกสัปดาห์ผมว่าอันนี้ทำอยู่แล้วนะจริงๆก็ทำทุกวันเลยทำรายการโหนกระส้มเฮ้ยเดี๋ยวรายการอะไรนะโหนกระส้มคล้ายๆไม่ใช่โหนกระแสนะโหนกระส้มเนี่ยอ๋อเอาผู้เสียหายของเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับพวกด้อมส้มเนี่ยมาสัมภาษณ์เดือนละครั้งอ๋อ ขยายทีมนาตาชาให้ครบ77 จังหวัด 400 เขตทั่วประเทศนี่อันนี้แหละครับข้อที่5สอยสสก้าวไกลหลุดออกจากตำแหน่ง3ใน1คน3คนเอาขอไปหนึ่งในนั้นคือไอซ์รัชนกมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 300,000 คนเนี่ยเปิดร้านอาหารขายของที่ระลึกนะครับเนี่ยต่างๆนะฮะเขียนหนังสือเปิดเผยเรื่องหลังกรณีเคสต่างๆนี่นะฮะตั้งมูลนิธิช่วยเหลือผู้เสียหายและผู้ถูกคุกคามจากด้อมส้มและคนก้าวไกลแล้วก็แหมอันสุดท้ายหาผู้รู้ใจสนใจจะไปสมัครกับเขาไหมนี่หาผู้รู้ใจอ้าวนะครับอันนี้ก็ต่อเนื่องแล้วครับผมก็ได้เห็นนะครับวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรซึ่งเป็นแอดมินเพจเขาโพสต์เนี่ยผมก็จะมีข่าวมาบอกแล้วกันนะครับว่า แอดมินเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรนะครับนี่ถ้าท่านยังไม่ทราบก็นะครับก็แจ้งเป็นข้อมูลเอาไว้ด้วยนะฮะว่านอกเหนือจากคดี 112 ของไอซ์รักชนกเนี่ยที่ศาลตัดสินไปแล้วนะแล้วก็ไอซ์ก็นะฮะประกันตัวออกมานะฮะศาลให้ประกันมาสู้คดีในชั้นอุทธรณ์นะครับก็จะมีอีกคดีหนึ่งซึ่งก็ยืดเยื้อยาวนานมาแต่วันประมาณเดี๋ยวเอาตัวเลขชัดๆใกล้ๆวันแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกให้อีกทีนะฮะแต่เป็นปลายมกราคมนี้แน่นอนนะครับนั่นก็คือคดีที่นะครับทางพี่กนกนะฮะแล้วก็เจ๊ปองนะฮะตั้งแต่สมัยยังอยู่ นู่นนะฮะเนชั่นหรือท็อปนิวเนี่ยนะฮะฟ้องหมิ่นประมาทคุณไอซ์รักชนกศรีนอกนะครับเนี่ยตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดคุณไอซ์เนี่ยรู้สึกจะไป ร่วมม็อบหรือไปนำม็อบอยู่ที่หน้าศาลแล้วก็พูดพาดพิงนะครับไปถึงกรณีการนำเสนอข่าวของ คุณอัญชลีและก็คุณกนกนะฮะจนเป็นเหตุให้นะครับมีผู้บันทึกภาพแล้วก็มีการเอาภาพนั้นเนี่ยมาแชร์หรือมาเผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดียนะฮะก็เลยเป็นประเด็นนะครับแล้วก็ทางคุณกนกนะครับทางคุณอัญชลีก็ได้มอบหมายนะครับตอนนั้นเข้าใจว่าจะอยู่ที่ท็อปนิวส์นะยังอยู่ที่คุณอัญชลียังอยู่ที่ท็อปนิวอยู่ให้นะครับนะตัวแทนเนี่ยนะฮะดำเนินคดีหมิ่นประมาทกับคุณไอซ์รัชนกนะครับซึ่งนะครับ ก็ตามกระบวนการนะครับนะฮะผ่านมาก็นู่นนานนะฮะแล้วก็มีการว่าเขาเรียกว่านำสืบพยานกันนะฮะจนถึงสุดท้ายแล้วอันนี้ผมถามจากนะฮะบังเอิญว่าก่อนปีใหม่ไปได้อัดรายการที่ท็อปนิวก็ไปเจอนะครับพี่ที่เขาดูแลคดีนี้อยู่พอดีก็ถามว่าล่าสุดเป็นยังไงตอนนี้คดีนี้พี่เขาก็บอกว่าปลายมกราศาลจะนัดอ่านคำพิพากษานะครับเนี่ยฉะนั้นนะครับเพจแอดมินเพจนะครับวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเนี่ยนะครับจับตาไว้เลยนะฮะปลายมกราเดี๋ยวผมมาแจ้งให้ทราบอีกทีว่าวันไหนนะศาลจะอ่านคำพิพากษานะครับคดีที่คุณกนกนะครับและคุณอัญชลีเจ๊ปองเนี่ยฟ้องคุณไอซ์รัชนกฟ้องหมิ่นประมาทนะฮะซึ่งนะครับโอกาสก็จะมีนะฮะว่าถ้าฝั่งคุณกนกนะครับเจ๊ปองชนะเนี่ยนะฮะก็ดูว่าศาลจะลงโทษหรือตัดสินลงโทษนะครับอะไรอย่างไรนะครับซึ่งมันก็จะมีทั้งจำและปรับนะฮะว่าถ้าจำเข้าไปอีกนะฮะแล้วคุณไอซ์มีคดี112ซึ่งโดนไปแล้วนะก่อนหน้านี้โดนไปแล้วก่อนหน้านี้นะฮะ ก็จะต้องดูแล้วครับว่ากระบวนการต่อไปจากนี้เนี่ยนะศาลเนี่ยจะว่ายังไงนะฮะคุณไอซ์ก็คงจะเรียกว่าถ้าแพ้นะก็คงจะ ประกันตัวคือก็ต้องดูว่าศาลรอลงอาญาหรือไม่ลงแต่ถ้ากรณีที่มันมีคดีอยู่แล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลว่าเอ๊ะนะคือถ้าเป็นคนปกติเนี่ยนะฮะมีคดีอยู่ไม่เยอะเนี่ยศาลอาจจะรอลงอาญาก็ได้อันนี้คุณไอซ์ก็ไม่มีผลอะไรกับตำแหน่งสสแต่ถ้าศาลบอกไม่รอลงอาญานี่คุณไอซ์ก็ต้องไปลุ้นเป็นรอบที่2ว่าศาลจะให้ประกันหรือไม่ถ้าไม่ให้ประกันรอบนี้ก็จบเลยนะฮะแต่ก็อย่างว่าแหละครับคดีอาจจะออกอีกด้านหนึ่งก็ได้นั่นก็คือว่าศาลอาจจะยกฟ้องก็ได้นะครับเพราะรูปคดีหมิ่นประมาทเนี่ยมันก็ออกได้2ทางนะฮะว่าจะยกฟ้องหรือศาลจะตัดสินว่าสิ่งที่คุณไอซ์นะฮะได้พูดนะครับพาดพิงถึงคุณกนกนะครับเจ๊ปองนั้นเนี่ยนะมีความผิดเข้าข่ายความผิดข้อหาหมิ่นประมาทหรือไม่ฉะนั้นนะครับเอาดีไม่ดีเนี่ยอาจจะแอดมินเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเนี่ยก็ดูแล้วกันนะฮะมกราคมเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีว่าวันไหนอาจจะเรียกว่า ลดอะไรนะไม่ลดภาระ <laughs> ไม่ต้องเหนื่อยมากสำหรับกรณีของไอซ์นะฮะถ้าศาลตัดสินนะครับคดีหมิ่นประมาทนะ ที่จะมาถึงปลายมกรานี้นะฮะก็จะได้มีแรงไปว่าด้วยอีก2คนซึ่งเขายังไม่บอกเราว่าใครแต่เราก็คงจะรู้แล้วล่ะว่าใครนะคอยดูกันต่อครับ